สวัสดีครับผมอู่ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง3นะครับวันนี้มี ล้อยางเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสินค้าให้ดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวแรกตัวนี้ นี่เป็นล้อ ขอบ15นะครับตัวนี้เป็นยาง Bridgestone 215 70 15 Duravit R611 นะครับ ตัวนี้ Bridgestone ปลายปี23นะครับปลายปี23สัปดาห์51ปี23ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับนี่ตุ่มยังอยู่นะครับให้ดูสดๆเลย สีเส้นยังอยู่นะครับนี่ นะครับตัวนี้ แยกขายเฉพาะยางนะครับสี่เส้นอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับสี่เส้น 8,000 บาท215 70 15 Duravit R611 นะครับ215 70 15ปลายปี23สี่เส้น 8,000 บาทครับมีเข้ามาหลายชุดนะครับ เข้ามาเลือกดูกันได้ที่ร้านนะครับเฉพาะยางสี่เส้น 8,000 บาทนะครับแล้วก็มีปี24ก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น215 70 15 Duravit R611 นะครับ Bridgestone ตัวนี้สัปดาห์01ปี24ตัวนี้อยู่ที่ 9,000 บาทครับสี่เส้น 9,000 บาท สภาพใหม่ๆเหมือนกันนะครับตุ่มสียังอยู่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีล้อถอดป้ายแดงมิตซูไททันขอบ17นะครับตัวนี้ก็มีหลายชุดเลยนะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ตัวนี้ยาง ถอดป้ายแดงนะครับ Bridgestone 265 60 18ใส่รถตัวสูงขอบ18ได้ทุกรุ่นนะครับ เป็นรุ่น Dueler HT 684นะครับ ตัวนี้สัปดาห์35ปี23นะครับสัปดาห์35ปี23สภาพถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับสีเส้นยังอยู่ สภาพใหม่ๆสวยๆพร้อมใช้งานไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ครับ265 60 18 Bridgestone ปี23อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับมีหลายชุดนะครับเข้ามาเลือกดูได้นะครับตัวต่อไปเป็น Bridgestone Dueler HT 684นะครับ Bridgestone Dueler HT 684ตัวนี้จะเป็นเบอร์2 6 5 70 16นะครับ265 70 16ใส่รถตัวสูงขอบ16ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ถอดป้ายแดงปี23นะครับ สัปดาห์32ปี23นะครับตุ่มหน้ายางชัดๆนะครับสภาพใหม่ๆไม่มีตำหนินะครับพร้อมใช้งาน ใส่กับรถตัวสูงขอบ16ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้ Bridgestone ป้ายแดง265 70 16 Duravit R6 ไม่ใช่ Duravit Dueler HT 684นะครับปี23ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ 13,000 บาทครับ 13,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับต่างจังหวัดจะส่งได้นะครับตัวต่อไป265 6 57 Dueler HT 684ถอดป้ายแดงนะครับ สัปดาห์33ปี23นะครับตัวนี้เป็นขอบ17ตัวสูงนะครับใส่รถตัวสูงได้ทุกรุ่นนะครับ สภาพใหม่ๆถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับตุ่มหน้ายางชัดๆนะครับ ตัวนี้265 65 17นะครับ ดูเลย HT 684ปี23อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ4เส้น 13,000 บาทต่างจังหวัดจะส่งฟรีมาที่ร้านมีบริการใส่ทวงให้เรียบร้อยนะครับปาเจโร่ก็มีเข้ามาใหม่นะครับปาเจโร่ไททันสอบถามได้นะครับมีหลายชุดเลย ล้อเก่าสามารถนำมา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ ตัวต่อไปยาง เก๋งอีโคคาร์นะครับ165 65 14นะครับ Bridgestone Ecopia EP 150นะครับ ตัวนี้เบิกใหม่4เส้นหมื่นกว่าบาทเลยนะครับตัวนี้จัดให้เลยถูกๆตัวนี้เป็นยาง ปี24นะครับ โอ้ ปี25สัปดาห์01ปี25นะครับตัวนี้165 65 14ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 5,500 บาทครับ 5,500 บาทนะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อย ตัวต่อไป175 65 14นะครับ175 65 14ตัวนี้ สัปดาห์30ปี24นะครับ Bridgestone Ecopia EP 150นะครับใส่รถเก๋ง Eco Car นะครับสภาพใหม่ๆตุ่มหน้ายาง4เส้นยังอยู่นะครับตัวหนังสือยังอยู่เลยใหม่กิ๊บเลย ตัวนี้ใส่เก๋ง Eco Car ขอบ14ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้เป็นยางปี24ตัวนี้4เส้นอยู่ 5,500 เหมือนกันนะครับ 5,500 นะครับแต่ถ้าเป็น165ปี24จะอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อย ตัวต่อไปคินโตะ185 60 15นะครับตัวนี้ปี24นะครับเป็นยางใหม่ปี24ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 5,400 นะครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับยางรถไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ GT นะครับ215 50 18โทรมาสอบถามราคาได้นะครับราคาพิเศษนะครับไม่แพงนะครับยางเพิ่งเข้ามายางรถไฟฟ้าใครใช้รถไฟฟ้า สอบถามได้นะครับยางยี่ห้อนี้ใช้ดีนะครับ ติดรถไฟฟ้ามาหลายรุ่นนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปโปรโมชั่นดันลอป235 50 18ครับตัวนี้จะเป็นเบอร์ ตรงของพวก SUV นะครับ หรือว่าพวก Toyota Vellfire อันผ่านนะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ4เส้นอยู่ที่ 13,800 บาทครับ 13,800 บาทลดราคาเยอะมากๆนะครับตัวนี้สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับมาเอารถมาใส่ที่ร้านก็มีบริการใส่ให้ฟรีนะครับต่างจังหวัดจัดส่งได้นะครับ ตัวต่อไป205 55 16นะครับใส่ Civic หรือว่า Altis นะครับตัวนี้ยาง Dunlop นะครับปี24ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 9,600 บาทครับ 9,600 บาท215 60 16ตัวนี้ใส่เก๋งใหญ่นะครับพวกแคมรี่นะครับหรือว่า Accord ที่เป็นรุ่นเก่าที่เป็นขอบ16นะครับตัวนี้ยางปลายปี24นะครับตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 9,900 บาทครับ 9,900 บาทครับยางใหม่ปลายปี24นะครับ Dunlop EC 300 พัดนะครับตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับนุ่มเงียบนะครับเกาะถนนดี ตัวต่อไป Bridgestone 265 60 18นะครับ ตัวนี้ยางใหม่ปี 25 นะครับ เข้ามาแล้วนะครับยางใหม่ ปี 25 ดูเลอร์ HT 684 ปียางน่าจะอยู่ฝั่งนี้ สัปดาห์ 05 ปี 25 นะครับ ตัวนี้ใส่รถตัวสูงขอบ 18 ได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 22,000 บาทครับ 22,000 บาท 265 60 18 Dueler HT 684นะครับยางใหม่ปี 25 22,000 บาทนะครับ พร้อมใส่ให้เรียบร้อย ตัวต่อไป Dunlop 30 9.5 R15 ครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่แทนเบอร์ 255 70 15 นะครับ ใส่พวก โตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์หรือว่าไทเกอร์นะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ หรือว่ารถกระบะรุ่นเก่าๆที่เป็นขอบ 15 ตัวสูงนะครับ ก็ใส่ตัวนี้แทนได้เลย ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 11,200 บาทนะครับ 11,200 บาท เป็นยางใหม่ปลายปี 24 นะครับ สัปดาห์ 41 ปี 24 นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีโปรโมชั่นลดราคาทุกตัวนะครับ ตัวต่อไปเป็น 265 50 20 นะครับ 265 50 20 Dunlop PT 3นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับที่ติด Fortuner TRD มานะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ 4 เส้นอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาทยาง สัปดาห์ 36 ปี 24 นะครับ สัปดาห์ 36 ปี 24 ตัวนี้ น่าใช้มากๆนะครับ ราคาลดมาเยอะมากๆนะครับ 4 เส้น 16,500 บาทครับ เป็นยางใหม่นะครับยางใหม่ ตัวต่อไป 215 55 18 ครับ Dunlop FM 800 ตัวนี้เป็นเบอร์ตรงของพวกCX 30 นะครับ แล้วก็พวก Alto 3 นะครับ BYD Atto 3 ก็ใช้เบอร์นี้นะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาดีมากๆ 4 เส้น 11,000 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ Dunlop 215 55 18 นะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อไป Lenso Phoenix 265 60 18 นะครับ ตัวนี้ ลายสวยมากๆเลยครับ Lenso Phoenix ตัวนี้ยางใหม่ปี 25 4 เส้นอยู่ที่ 13,200 บาทครับ 13,200 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยครับ Lenso Phoenix 265 60 18 ครับ ตัวนี้ยังมี 2 ไซส์นะครับ ผมเก็บไว้ 2 ไซส์ 265 60 18 13,200 255 50 18 11,600 นะครับ ปียางใหม่ปี 25 นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ Kinto 255 50 18 255 50 18สำหรับใส่รถกระบะยีราฟแคะนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทยางใหม่ปี 25 นะครับ โอตอนนี้265 65 17นะครับตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 11,600 บาทนะครับ 11,600 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยใส่รถตัวสูงขอบ17ได้ทุกรุ่นนะครับ265 65 17นะครับอย่างปี24นะครับตัวนี้ ตัวต่อไป Dunlop AT 22ตัวขายดีนะครับตัวนี้265 65 17นะครับ265 65 17ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับยางปลายปี24ครับ4เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไป Lenso RT 07นะครับ Lenso RT 07ตัวนี้เป็นเบอร์215 70 16นะครับ215 70 16ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้ได้เลยนะครับไม่ต้องยกเลยนะครับ สำหรับสายแคมปิ้งนะครับหรือว่าจะแต่งแนวออฟโรดแต่ว่าแบบไม่อยากยกนะครับตัวนี้ก็ ใส่ได้เลยนะครับใส่เข้าไร่เข้าสวนก็ได้ตัวนี้สวยมากๆราคาไม่แพงด้วย4เส้น 11,200 บาทนะครับ Lenso Phoenix เอ้ยไม่ใช่ Phoenix Lenso RT 07ครับ RT 07 215 70 16นะครับ ตัวต่อไปโอ้ตัวนี้ถูกมากๆ Dunlop 255 70 16นะครับใส่แทน245 70 16และใส่แทน265 70 16ได้เลยนะครับตัวนี้ราคาเด็ดมากๆ เป็นยางใหม่ปี24มีโปรโมชั่นลดราคาเป็นตัวหนังสือขาวด้วย ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 9,900 บาทครับ 9,900 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ มี2ตัวนะครับเบอร์เดียวกัน255 70 16ตัวนี้จะเป็น AT 20ก็จะเป็นดอก เรียบๆมานิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็น AT 5 2ตัวนี้255 70 16ราคาเท่ากัน4เส้น 9,900 ยังใหม่ปี24นะครับ ตัวต่อไป Continental 265 70 16นะครับ265 70 16ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับราคาไม่แพงด้วยตัวนี้ยางปลายปี24นะครับ สัปดาห์40ปี24สำหรับใส่รถตัวสูงขอบ16ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อย ต่อไปโยโกฮาม่าป้ายแดง265 60 18นะครับ265 60 18ตัวนี้เป็นยางปลายปี23นะครับยางปลายปี23ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิทุกเส้นเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ บิสอาอะไรนะโยโกฮาม่า265 60 18นะครับตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับยางปลายปี23นะครับถอดป้ายแดงนะครับตัวต่อไปเป็นยางใหม่ โยโกฮาม่า G94265 60 18ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันที่ติดตัวปาเจโร่มานะครับตัวนี้จะเป็น ยางปี24นะครับสัปดาห์28ปี24นะครับ เป็นยางใหม่นะครับ ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 17,500 บาทครับ 17,500 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อย ตัวต่อไป255 60 18นะครับ ตัวนี้ใส่กับรถ MU-X ตัวแรกๆนะครับ ที่เป็น 1.9 ตัวแรกๆ หรือว่ารถกระบะ D-Max ตัวแรกๆ ก็จะเป็นไซส์นี้มาจากโรงงานนะครับ 255 60 18 ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 23 นะครับยางใหม่ ปี 23 นี่ครับ สัปดาห์ 09 ปี 23 นะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นลดราคาเยอะมากๆนะครับ ปกติอยู่ 20,000 กลางๆนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทครับ พร้อมสายให้เรียบร้อยนะครับ 4 เส้น 15,000 บาท 255 60 18 นะครับ Bridgestone Dueler HT 684 นะครับ สำหรับใส่รถ Isuzu 1.9 ตัวแรกๆนะครับ จะเป็นไซส์นี้มาจากโรงงานนะครับ หรือว่า พวกนิสสันนะครับนิสสันก็จะเป็นไซส์นี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กระบะ MG นะครับ ตัวต่อไป 265 18 อันนี้ Bridgestone ถ่ายไปแล้ว 22,000 ยางใหม่ปี 25 นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับล้อป้ายแดงก็โทรมาสอบถามเลยครับ MU-X RS 36,000 บาทนะครับ Fortuner 28,500 บาทนะครับ ตัวนี้ ปาเจโร่26,500นะครับ อันนี้ รีโว 27,500ครับ ปาเจโร่สีดำ27,500ปาเจโร่สีเงิน26,500ฟอร์ด อันนี้ฟอร์ดอันนี้ประกอบกับยางใหม่นะครับ อยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ โอ้ยหลายตัวงงราคาครับ โอเค สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามเลยครับ 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับ ยางใหม่ยางป้ายแดง โทรมาสอบถามนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม มีขอบ 14 15 16 17 18 20 19 ก็มีนะครับ เป็นบางตัวก็ต้องสั่งนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ